ต่อไปจะเป็นการกดจุดแก้กรดไหลย้อน ดูระหว่างลิ้นปี่ลิ้นปี่ที่โค้งมากระดูกมา มันจะอยู่ตรงกลาง ให้กดลงไป อันนี้กด อันนี้แก้กรดไหลย้อนกับแก้ เหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่ม ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วินาที แต่เวลากดต้องกดทั้งสองข้าง ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็กดตำแหน่งเดียวกัน
ร้อนหลาย
ตำแหน่งเดียวกันกับฝั่งนี้
ร้อนแรงหลาย
ใช้เวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วินาที กดประมาณ สามรอบ
อืม
เวลากดมันจะไปจุกที่คอหอย แต่เวลาปล่อย มันจะโล่ง ถ้ามันไม่โล่ง ก็ต้อง
เออ
มากดไล่ลมลง ถ้าเขาจุกอยู่คอหอยเวลาเรากด
ว้า ร้อนเวิบไปเบิดเลยไหม
อืม นั่นแหละ
ร้อนเวิบเลย
อ่า เวลาถ้าเกิด
โอ้กดตรงนี้
ถ้าเกิดกดจุดเขาแล้วเขา เขาจุกที่คอให้เรากดท่านี้กดลงไปข้างล่าง
อืม
จะหายเอง
โอ้ร้อนวาบเลยมันมีแห้งยาว
อืม
อันนี้คือร้อนแรง อันนี้บ่ร้อน อันนี้ร้อนลงหลังน้อยน้อย อันนี้ร้อนเวอร์ใจ
อ่ะ จบ การ